สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณป้าอยู่ที่ป่าอันกว้างใหญ่บนภูเขาของ Penang Hill แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะเดินไปมันจะมีป่าเยอะๆ มีต้นไม้เยอะแยะเลย จะพามาชมบรรยากาศนะคะในป่า ก็จะมีสะพานด้วย เขาจะทำสะพาน ยาวๆ แต่ก่อนก็จะเป็นสะพานตัวนี้เขาทำใหม่แล้ว แต่ก่อนจะใช้เชือกผูกเอาตอนมาสิบกว่าปีที่แล้ว สิบ สิบหกปีแล้วคุณป้าไม่ได้มาที่นี่เขาเปลี่ยนใหม่แล้ว แต่ก่อนเขาจะทำเป็นเชือกแล้วก็ให้เดินไปใช่ไหม ตอนนี้เขาทำเป็นซีเมนต์ทำอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีบอก อันนี้เรามาเดินป่าข้างบน เราจะเข้ามาใช่ไหม เราก็ซื้อ ticket ซื้อตั๋วแบบนี้นะคะ หนึ่ง หนึ่งใบนี่ห้าสิบห้าเหรียญเลยโอ้ย
如果你们不要的话，要
สามร้อยกว่าบาทบ้านเรานะประเทศไทยเลย
快的话，
อยากจะพามาชมบรรยากาศ
都不要去长了，
มีเสียงจักจั่นด้วยนะ
看猴子，
มีเสียงนกเสียงอะไรมาชมบรรยากาศกันนะคะ
走完这条走走走走来到这边，
เดี๋ยวจะพาเดินไปดูรอบๆนะคะ บรรยากาศดีมากเลย ขึ้นมาบนเขา
最后就走了这这里，
มีเสียงจักจั่นด้วย
走来这里，走这里。
แต่ก่อนก็จะเป็นแบบ แบบนี้เนาะ
Potes potes paku pakis ah.
อ๋อ ใช่ไหมคนนี้อ่ะ
Hmm. Paku pakis. Hmm, pokok paku pakis banyak.
แต่ก่อนก็จะเป็นดงเป็นป่าแบบนี้ เดี๋ยวนี้เขามาทำใหม่แล้ว นี่ข้างบนก็จะมีอย่างนี้นะคะ มีกบ มีลิง มี กิ้งก่า มีหมด มีกระรอก มีงูด้วยนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนไปชมนะคะว่า เราจะเจอหรือเปล่า
เล็กๆก็มีนี่ที่เรา โอ้ย อันนี้ เอาไป เอาไปเอาได้ อืมมันปิดอยู่ในนี่ นี่ก็มีเลย เวลา
你要买路好你来行这条路啊，我边我边生迄个切开吼。
เดี๋ยวเราก็จะเดินไปตรงโน้นเลยนะคะ
这里啊，在这里，
วันนี้มาเดินป่า วันนี้มาออกกำลังกาย
你走到
เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ
到我爸爸讲啊，走到我。
มีเสียงจักจั่นโอ้ย คิดถึงบ้านเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ โอ้ยน่ากลัวเหมือนกันนะ มันมันเหมือนชิงช้าเลยเวลาเดิน <laughs> ข้างล่างก็จะเป็นเป็นเหวนะคะ น่ากลัวเหมือนกันนะ พามาชมป่าจ้าวันนี้ มาออกกำลังกายด้วยเนาะ มีเสียงจักจั่นร้อง เวลาเดินไปมันก็จะโยกเยก ไม่ค่อยมีคนเยอะหรอก คนก็ไม่ค่อยมาเนาะ เขาจะอยู่ข้างล่างกันไง แต่ว่าคุณป้าอยากรู้ว่ามีอะไรมั่ง ตอนนั้นมาก็มันจะเป็นเชือกไง เป็นเชือกให้ข้ามไป เหมือนข้ามสะพานสารสินเลยเนาะ <laughs> เวลาเดินมา เดี๋ยวนะ เดิน เดินมานี่มันเหมือน เหมือนชิงช้าเลย เดี๋ยวจะพามาอยู่ตรงกลาง มาดูจุดตรงกลางนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ ชมเสียงบรรยากาศ ข้างล่างนี่ก็จะลึกมากเลยข้างล่างเนี่ย บรรยากาศข้างล่างลึกมากเลย อันนี้คุณป้าอยู่ข้างบนนะคะ สูงๆบนสะพาน เขาจะให้ข้ามเขาอีกลูกหนึ่ง อันนี้บรรยากาศนะคะ เสียงนกเสียงจักจั่นร้อง มีเสียงนกร้องด้วย เดินมาถึงครึ่งทางเอง เดี๋ยวจะเดิน เดี๋ยวจะไปต่อนะคะ ไปต่อก่อน โอ้โห ไกลมากก็เดินมาไกลแล้วใกล้จะถึงจุดแล้ว นู่น ไกลมากเหมือนกันนะคะ อันนี้อยู่ในป่า อยู่ในกลางดงกลางป่าเลยพามาเที่ยวป่านะคะ วันนี้ โอ้ยไม่ถนัด <laughs> ไม่มีคนหรอก ถ้าอยู่ในเมืองนู่นเขาถึงจะจับเนาะ ลืมคุณป้าก็ใส่จนขึ้นมาข้างบน เหมือนเสียงจักจั่นเลย เพิ่งมาถึงตรงนี้ยังไม่นี่เลย ได้ครึ่งเดียวเอง เดี๋ยวไปต่อนะคะ ไกลมากเลยมาแล้วใกล้จะถึงฝั่งแล้ว เอาสู้ๆเนาะ เดินออกกำลังกายด้วยนานๆออกกำลังกาย โอ๊ย เหนื่อยเหมือนกันนะ พาเพื่อนๆมาออกกำลังกายนะคะ ถึงแล้ว เดี๋ยวเราก็มีบันไดเดินขึ้นไปอีก เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไป เสียงเหมือนเสียงจักจั่นเลย แต่ว่าคงไม่ใช่หรอกเนาะ
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว มีที่ให้นั่งด้วยนี่ โอ้ยนั่งพักก่อน ให้ชมบรรยากาศมีต้นไม้ใหญ่ๆเยอะเลยนะคะ อันนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้วแหละ เวลาประมาณสี่โมงกว่าเนาะ แต่ว่าเราอยู่ใน ในป่าบนภูเขามันก็เลยเป็นบรรยากาศมืดๆหน่อย ให้ชมเสียงธรรมชาติเนาะ ต้นไม้เยอะเลย วันนี้พามาเข้าป่านะคะ วันนี้มีโอกาสคุณป้าพามาเดินป่าจ้ะ แต่ว่าคงไม่มีหรอกเห็ด เห็นเพื่อนๆไปเก็บเห็ด มันคงไม่มีหรอกเนาะ มันมีแต่ป่า มีแต่หญ้าแบบเนี้ย ก็มองๆอยู่นะ แต่ว่ามันมันไม่มีอ่ะ ไม่เห็นมีเลย ที่จริงมันก็น่าจะมีอยู่หรอก แต่ว่าเขาไม่ให้เข้าไป ก็จะทำรั้วกั้นไว้แบบเนี้ย เขาไม่ให้เราเข้าไป ก็จะเป็นบันไดขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ยังมีอีกเหรอ <laughs> อ๋อ นึกว่าจุดสูงสุดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดินขึ้นไปดูอีกทีนะคะ เจอหีบอยู่กลางป่า ตกใจหมด นึกว่า เอ่อ อะไรนะ <laughs> แก้วขุนเหล็ก <laughs> เดี๋ยวไปเปิดดูนะว่ามีอะไรนะคะ มีอะไรอยู่ในนี้เปิด
โอ้
เปิดพระอบพบอะไร อ๋อ มีร่มให้ มีถังดับเพลิง มีร่มเนาะ อันนี้ นี่เป็นร่มสีส้มนะคะ ถ้าฝนตก ฝนตกแล้วก็ใช้ได้ ตกใจนึกว่าหีบอะไร หีบเขาใส่ร่มนะคะ อันนี้ โอ้มีเห็ดด้วยนะ ไม่รู้เห็ดอะไร แต่ว่าไม่กล้าเอากลัวเขาจับ <laughs> ขึ้นอยู่ตามขอนไม้ด้วยนะคะ เห็ดอะไรก็มีเนาะ แต่ว่ามันมันลึกก็คงไม่กล้า อันนี้มันอยู่ข้างบนเนาะเขาเอามาทำเป็นที่นั่ง มาเห็นเห็ดนะข้างล่างก็จะเป็นป่าเป็นเขาหมดเลย แบบป่าแบบนี้น่ากลัว ตกลงไปนี่ลึกเหมือนกันนะคะ
Ini pokok yang mak tanam ni. Tengok daun dia. Ini besar. Hmm. Tidak. ขโมยได้ไหม
มีต้นอันนี้เยอะๆด้วย นี่ไง เยอะมากเลย
โอ้ใช่ เตี๋ยบางก็ขโมย
ต้องเดินลงอีก เมื่อกี้ขึ้นเขาเนาะ เดี๋ยวเราก็เดินลง เราจะกลับแล้ว แล้วก็เดินลง เพราะว่ามันจะมืดแล้ว เราก็กลับแล้วก็มีรถมารอรับด้วยนะ ตอนที่เราจะลงเขา ตอนขึ้นเราก็ขึ้นมา โอเคนะคะ คุณป้าก็จะกลับแล้ว นี่ก็มีเพื่อนเยอะๆด้วย
ข้างในก็นั่งได้
ฮะ
จะนั่งข้างใน
เหรอ ไม่เอาจะนั่ง นั่งข้างนอกนี่แหละ เดี๋ยวขึ้นข้างบนก่อน เราก็กลับแล้วก็มีรถแบบนั้นด้วย
你上头食尾伊落会去的种，
อ๋อ
啊你啊，伊较香，落头尾啊，
แต่ว่าเราก็นั่งรถกระบะเนาะ
伊山路较弯曲弯路啊，那边啊。